สวัสดีครับ ผมนาย Wisanu ที่ปรึกษาการขายรถยนต์โตโยต้านะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จัก ป้ายแดงแท้ ป้ายแดงปลอมมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ วันนี้ผมมีป้ายแดงแท้มาคู่หนึ่งนะครับ สังเกตกันง่าย ๆเลยนะครับ ป้ายแดงแท้จะมี แผ่นป้ายแดงและก็เล่มคู่มือนะครับ ควบคุม มีเล่มคู่มือแล้วยังไม่พอนะครับ มาสังเกตด้านหน้า ด้านหน้าป้ายแดงจะมีปั๊มขนส่งนะครับ เป็นปั๊มนูนนะครับ ขนส่ง ทั้งสองแผ่น และยังไม่พอนะครับ ต้องมีที่ดูอีกก็คือตรงมุม ขวาด้านล่างนะครับ ดูไปตัวนี้จะเป็น run number นะครับ ก็จะเป็นเลข 540091235 ส่วนแผ่นที่ 2 ก็จะเป็น run อีกเลขหนึ่งก็เป็น 540091236 อันนี้ 35 อันนี้มา 36 นะครับ อันนี้คือ run number นะครับ นี้ก็จะเป็นจุดหลักแล้วยังไม่พอนะครับ ยังมีด้านหลังอีกนะครับ จะมีปั๊มเห็นไหมครับ มีคอสอ นี่คือของแท้100%ครับ มีแผ่นป้ายแดง มีคู่มือ มีปั๊มขอสอ มีเลข run number และมีปั๊มลายน้ำด้านหลังด้วยนะครับ วิธีสังเกตป้ายแดงง่ายๆ ถ้าไม่มีให้สันนิษฐานไปก่อนเลยว่า ป้ายที่ท่านได้อาจจะเป็นป้ายปลอมนะครับ ให้สังเกตง่ายๆ หรือบางครั้งมันอาจจะเลื่อนนู่นนี่นั่นก็ลองถามดูอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ แต่ให้สันนิษฐานไปก่อนว่าอาจจะเป็นป้ายปลอมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับสำหรับทุกท่านที่ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ